สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ กับเพจเรียนเปลี่ยนชีวิต เพจที่มีคอร์สให้เรียนฟรีตลอดชีวิต ครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับหัวข้อใหม่นะครับ สอนตัวเองได้ทำอะไรก็สำเร็จ เคยไหมครับ พูดกับสามีว่าแหมเธอนี่ ฉันสอนอะไรก็ไม่เคยจำเลยนะ บอกไปกี่ครั้งก็ไม่เคยทำเนี่ยบ่นจนปากเปียกปากแฉะแล้วก็ไม่เห็นได้ดังใจ เฮ้ย มีผัวไม่ได้ดังใจสักทีเลย เคยไหมครับ นี่เธอ ฉันบอกแล้วว่าอย่าทำแบบนั้น เดี๋ยวของมันเสียหาย ฉันบอกให้ระวังหน่อย โอ้ยเธอนี่เป็นเมียภาษาอะไรเข้าคงเข้าครัวทีไรข้าวของเสียหาย หม้อไหถ้วยชามบุบแตกพังหมดเลย เคยไหมครับ เข้าบ้านมาทีไร สามีไม่ได้ดังใจ เมียไม่ได้ดังใจ ลูกเต้าอีก ไอ้หนูทำไมทำแบบนี้ลูกเอ้ยแม่บอกไปกี่ครั้งแล้ว พ่อบอกกี่ครั้งแล้วลูก ว่าอย่าทำแบบนี้เข้าของเสียหายเห็นไหมพ่อบอกแล้วอย่าไปเขียนกำแพงมันเลอะพูดเราไม่เคยจำเคยไหมครับ สอนคนอื่นไม่เคยได้ดังใจ แล้วทีนี้จะทำยังไงดีอะครับ ทำไมสามีไม่เห็นสนใจที่จะฟังเราทำไมภรรยาไม่สนใจที่จะฟังเราทำไมลูกๆไม่สนใจที่จะฟังเรา หลายคนคงสงสัย เออใช่ ตอนนี้คงมีคำถามแล้วใช่ไหมครับทำไมสามีไม่ฟังฉันล่ะทำไมภรรยาไม่ฟังผมล่ะทำไมลูกไม่ฟังฉันล่ะ เพราะเรื่องเดียวครับผม คุณคิดแต่จะสอนคนอื่นจนลืมสอนตัวเอง วันนี้นะครับสาเหตุที่เราสอนคนอื่นแล้วคนอื่นไม่ฟังเพราะ คนอื่นเขาจะดูการกระทำของเราครับผมเมื่อเราทำอะไรก็แล้วแต่สิ่งนั้นแหละครับเป็นสิ่งที่ลูกสิ่งที่สามีหรือภรรยาเขาจะเลียนแบบหรือสะท้อนผลลัพธ์กลับมาให้เรา วันนี้เรามักจะพูดให้คนอื่นทำในสิ่งที่เราอยากให้ทำมักจะบอกมักจะสอนในสิ่งที่เราอยากให้คนอื่นทำแต่เรามักจะไม่ทำในสิ่งที่เราบอกพูดและสอน ดังนั้นวันนี้สิ่งเดียวครับที่จะแก้ปัญหาทุกอย่างได้คือ คุณต้องสอนตัวเองก่อนถ้าวันนี้คุณบอกลูกว่าหนูวางข้าวของให้เป็นระเบียบนะคุณก็ต้องเริ่มต้น ทำให้ลูกเห็นเป็นตัวอย่างวางข้าววางของจัดทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นระเบียบก่อนไม่ใช่ว่าวางอิเละเขะขะไม่เป็นระเบียบแต่ไปสั่งลูกบอกลูกสอนลูกให้ลูกทำให้เป็นระเบียบลูกจะไม่ทำหรอกครับเพราะเขาไม่ฟังสิ่งที่เราพูดแต่เขาจะดูสิ่งที่เราทำเหมือนกันฮะ สามีฮะคุณไปพูดยังไงก็ตามเขาจะไม่สนใจสิ่งที่คุณพูดหรอกครับเพราะคุณยังไม่เคยทำให้เขาเลยดังนั้นคุณทำก่อน ถ้าคุณบอกสามีว่าที่รัก ถอดเสื้อแล้วใส่ตะกร้าดิทำไมต้องโยนไว้ที่โซฟาที่รัก กลับมาบ้านทำไมถอดรองเท้าไม่เอาไปไว้ที่วางรองเท้าล่ะ คุณเริ่มต้นทำก่อนสิครับ แล้วคุณเริ่มต้นเก็บให้เขาสิครับ แล้วคุณก็ทำให้เขาเห็นสิครับ แค่ไม่นานล่ะครับ เขาก็จะเริ่มเลียนแบบพฤติกรรมคุณ เหมือนกันคุณสามีก็เหมือนกัน สั่งภรรยาบอกภรรยาสอนภรรยาดูเหมือนภรรยานี่สอนยากสอนเย็นเหลือเกิน ต่อไปไม่ต้องสอนครับ ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ทำเป็นประจำนะครับ ภรรยาจะเริ่มปรับตัวและทำตาม วันนี้สอนตัวเองง่ายกว่าสอนคนอื่นครับผม สอนให้ตัวเองทำ สอนให้ตัวเองลงมือทำก่อนนะครับ เป็นผู้นำในครอบครัว แล้วคนอื่นก็จะทำตาม ฝากไว้ด้วยนะครับ เพจเรียนเปลี่ยนชีวิต เพจที่มีคอร์สให้เรียนฟรีตลอดชีวิต และติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ